ก็ต้องกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผม KiAnime หลังจากคลิปที่แล้ว ผมได้ทำ10 เรื่องจริงเกี่ยวกับสนธยาไป แล้วก็มีคนขอตัวละครตัวนี้มามากเหลือเกิน งั้นวันนี้ผมก็จัดให้เลยกับ 10 เรื่องจริงเกี่ยวกับยอไบอาที่คุณอาจจะยังไม่รู้ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะครับ ก็ได้มาจากการที่ผมนั้นรวบรวมมาจากอินเทอร์เน็ต และการอ่านด้วยตัวเอง ถ้ามีข้อมูลผิดพลาดตรงไหน ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับคำเตือนสำหรับใครที่ดูแค่อนิเมะนะครับ ตรงนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อหาของมังงะนิดหน่อยแบบแค่นิดหน่อยจริงๆนะ ผมพยายามเล่าให้น้อยที่สุดจะได้ไม่เสียอรรถรสของเนื้อเรื่อง และถ้าคุณอยากรู้จักเธอคนนี้มากกว่านี้ งั้นเราไปเริ่มที่ข้อแรกกันเลยครับ ข้อแรกเชื้อชาติของเธอ อย่างที่เราได้รู้นะครับว่าสนธยานั้นเป็น spy จากประเทศฝ่ายตะวันตกอย่างเวสทาลิสที่ต้องมาทำภารกิจเพื่อแทรกซึมอยู่ในประเทศฝ่ายตะวันออกอย่างออสทาเนีย ฉะนั้นเชื้อชาติหรือสัญชาติของยอนั้นก็ต้องคือชาวออสทาเนียนั่นเอง เพราะเป็นประเทศที่สนธยานั้นมาแทรกซึมอยู่ ซึ่งเธอนั้นก็ทำงานเป็นนักฆ่าเพื่อกำจัดพวกขายชาติอีกด้วย ซึ่งแน่นอนว่าสนธยาที่เป็นสายลับจากประเทศเพื่อนบ้าน ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในศัตรูของเธอเช่นกัน ผมว่าในอนาคตเราอาจจะได้เห็นสองคนนี้รู้ความลับซึ่งกันและกัน และอาจเป็นจุดแตกหักของครอบครัวฟอเจอร์ก็เป็นได้ ข้อที่ 2 เกลียดแมลง ยอนั้นเป็นคนที่ไม่ชอบแมลง โดยเรื่องนี้นะครับจะอ้างอิงจากมังงะในตอนที่ 10 ตอนที่ยูริน้องชายของเธอ โชว์หนังสือภาพแมลงให้เธอดู เธอนั้นก็หลับตาปี๋เพราะไม่กล้าที่จะดูพวกแมลงนั่นเอง ข้อที่ 3 ชอบแอปเปิลอ้างอิงจากปกหลังข้างในของมังงะเล่มที่ 5 ที่ยูริพร่ำเพ้อพรรณนาถึงยอยาวเหยียดเต็มหนึ่งหน้ากระดาษ ก็ได้มีประโยคที่ยูริบอกว่ายอนั้นชอบกินแอปเปิลอยู่ ซึ่งข้อมูลที่บอกว่ายอนั้นไม่ชอบแมลง ก็มีอยู่ในหน้านี้เหมือนกัน ซึ่งข้อมูลจากไอซิคอนคนนี้เนี่ยไม่มีทางผิดแน่นอน 100% ข้อที่ 4 ต้นกำเนิดของตัวละครยอ ยอนั้นมีต้นกำเนิดเกิดจากความชอบของอาจารย์เอนโดทัศยาที่ชอบนางเอกสายต่อสู้ โดยเฉพาะเจ้าหญิงอาเลนาจากซีรีส์ดราก้อนเควสนั่นเอง เพราะงี้เองสินะ ฉายาของยอจึงมีคำว่าเจ้าหญิงอยู่ในนั้น อย่างเจ้าหญิงน้ำ ข้อที่ 5 ชุดของยอ โดยหลักๆแล้วเราจะเห็นชุดของยออยู่หลักๆ 3 ชุดนั่นก็คือ ชุดสเวตเตอร์สีแดง ชุดเดรสเจ้าหญิงหนาม และชุดที่ทำงานของที่ว่าการ ซึ่งเอาจริงๆ ยอนั้นก็มีชุดมากกว่านั้นอยู่มากมายเหมือนกัน โดยจะปรากฏในหน้าพิเศษของมังงะเล่มที่ 3 ในส่วนของยอ One Week Coordinate ที่จะบอกว่ายอใส่ชุดอะไรบ้างในแต่ละวัน หรือแต่ละสถานการณ์ ซึ่งยอก็มีชุดอยู่มากมายเลยนะครับ แต่สาเหตุที่ยอใส่แค่ 3 ชุดเนี่ยแฟรงกี้ก็ได้ให้เหตุผลว่า เพราะมันเป็นการ์ตูนแหละ ไม่ก็อยู่ที่ความขยันของคนเขียน เรียกว่าแซวอาจารย์เอนโดไปเองเลยนะแฟรงกี้เนี่ย ข้อที่ 6 เก้าอี้บนปกของยอ โดยยอนั้นได้ขึ้นปกใน Spy Family เล่มที่ 3 และเก้าอี้บนปกของเธอนั่นก็คือเอมลาเชสที่ออกแบบโดยชาลส์แอนเลเอม สามีภรรยานักสถาปนิกชาวอเมริกัน ที่ออกแบบในปี 1948 โดยมีงานประติมากรรมรูปลอยตัวเป็นต้นแบบนั่นเอง ข้อที่ 7 ต่างหูของยอ ต่างหูทรงแหลมของยอที่เธอใส่เป็นประจำนั้น เป็นทรงเดียวกันกับแอส ตัวละครจากเรื่องเรนโกคุโนแอสเรื่องสั้น one shot ที่เคยตีพิมพ์ในนิตยสารจัมป์สแควร์เมื่อปี 2014 ของอาจารย์เอนโดทัตสึยะ ซึ่งก็น่าจะเป็น Easter egg ถึงเรื่องที่อาจารย์เคยเขียน one shot นั่นแหละ ซึ่งตัวละครแอสนั้น ใครมองก็ต้องบอกว่าเธอนั้นเนี่ยเหมือนอาเนียตอนโตจริงๆ ข้อที่ 8 ส่วนสูง ก่อนหน้าที่จะมีหนังสือ fanbook อย่าง Spy Family Eye Only เราก็รู้กันแค่ส่วนสูงของสนธยาและอาเนียว่าอยู่ที่ 187 เซนติเมตรและ 99.5 เซนติเมตรตามลำดับ แต่หลังจากที่ fanbook ได้ออกวางจำหน่าย ในที่สุดเราก็ได้รู้ส่วนสูงของเธอ นั่นก็คือ 170 เซนติเมตรนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นส่วนสูงที่ทำให้เธอนั้นสวยและงามสง่าจริงๆ ข้อที่ 9 ความสามารถของยอ อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่ายอนั้นเป็นนักฆ่าและคอยฆ่าพวกขายชาติได้ออกจากประเทศไป หมายถึงตายนั่นแหละ ซึ่งเธอนั้นก็ไม่ใช่นักฆ่าธรรมดา แต่เธอนั้นเป็นนักฆ่าที่เก่งมากๆ ซึ่งความสามารถที่โดดเด่นของเธอนั้นก็มีมากมายเหลือเกิน ทั้งความแข็งแกร่งแบบเหนือกว่าคนทั่วไปมากๆ ความเร็วและปฏิกิริยาที่ถือว่าเร็วสุดๆ แถมเห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้ แต่เธอนั้นก็อึกถึกทนมากๆ แต่นอกจากความสามารถด้านการรบแล้ว เธอยังทำความสะอาดหลังฆ่าได้ดีอีกด้วย เรียกว่าเป็นนักฆ่าที่ครบครันจริงๆ แต่ความสามารถที่โหดจริงๆของเธอ นั่นก็คงเป็นเรื่องการต้านพิษที่ไม่ว่าพิษจะร้ายแรงขนาดไหน ก็ไม่สามารถทำอะไรเธอได้แม้แต่เล็กน้อย เรียกได้ว่าเป็นนักฆ่าที่เก่งสุดยอด ยากที่จะล้มเธอจริงๆ ข้อที่ 10 จุดอ่อนของยอ แม้ว่าข้อที่แล้วเราจะอวยไปแล้วว่าเธอนั้นเก่งแค่ไหน แต่มนุษย์ก็ย่อมมีจุดอ่อน โดยจุดอ่อนของยอนั้น ก็คงจะเป็นความซื่อเกินไปของเธอ ที่บางครั้งก็ทำให้โดนหลอกได้ง่ายๆ แต่จุดอ่อนจริงๆของเธอ ก็คงจะเป็นแอลกอฮอล์ที่ทำให้เธอนั้นคุมสติไม่อยู่ แล้วก็จะทำให้เธอนั้นดื่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนสุดท้ายคือไม่เหลือสติอยู่เลย เป็นยังไงกันบ้างครับกับ 10 เรื่องจริงของยอไบอาหรือยอฟอเจอร์นั่นแหละ ที่คุณอาจจะยังไม่รู้ จะมีข้อไหนที่ทุกคนควรจะรู้ แต่ผมไม่ได้ใส่ไว้ในคลิปนี้ ก็ฝากคอมเมนต์บอกผม และคนที่มาดูคลิปนี้ไว้ใต้คลิปนี้ด้วยนะครับ อยากให้ทำตัวละครอะไรเป็นตัวต่อไป ก็คอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างอีกเช่นกันสำหรับวันนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้กับช่องของผมด้วยนะสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับผม